กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวคุณฮะกันทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกม ตีตุ่นกันนะครับ ของค่าย FunGaming นะครับทุน หนึ่งพัน point วันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ ที่ห้อง อ่า Garry's Mod นะครับนึกชื่อไม่ออก มาครับเริ่มกันแล้วครับ ไปที่คอนสิบ point เลยครับ อุ้ย เอ้าโอ้โหกว่าจะมาครับสองตัวแรกตัวเล็กด้วยนะ มายากจะจัด ลองไปกันต่อแล้วกันนะครับ หลังๆอาจจะดีก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหม ปลอบใจตัวเองจัดๆอ่ะ แค่ตัวเล็กๆยังไม่อยากจะมาเลยมันจะไปเอาตัวใหญ่โธ่ จะเป็นลม ไม่เป็นไรครับลองดูครับลองดูกันไปต่อครับเผื่อได้เพิ่มนะ เอามาแล้วว่าสามร้อยครับอุ้ยหกร้อย point อุ้ยมาเบิ้ลมาเบิ้ล มาเบิ้ลนี้กำไรก็ขึ้นนี่ครับอัศวิน เบิ้ลเบิ้ลแบบนี้ผมชอบเลย เราก็ไปครับมาอีกหนึ่งตัวครับอัศวินครับเราทุบราชินีมาแล้วครับผมมาง่ายด้วยยัดตัวนี้หน่อย กลับมาซ้ำเอ้าได้อีกแล้วครับผมราชินีสองตัวติดนะครับ โอ้ยมาดีตอนนี้นี่เองครับตอนเริ่มมาไม่ดีเลยนะแค่ตุ่นแว่นกับตุ่น ใส่หมวกก่อสร้างเนี่ย แม่งยังได้ยากเลยนะครับนี่ดูดีดูดีด้วยอัศวินนี่มาอย่างง่ายอ่ะ อันนี้กำไรก็ขึ้นมาแบบเบอร์จัดๆนะครับ ไปเราทุบกันไปก่อนนะครับราชินีมาอีกหนึ่งตัวครับผมจะมาก็มาง่ายเลยครับหมีหิมะก็โดนแล้วนะเมื่อกี้ อ่าแล้วก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราใส่กันไปนะครับอีกนิดนึงเราค่อยพอนะครับผมจังหวะนี้นะครับ ก็ถือว่าได้กันมาเยอะอยู่นะอยู่ต่อเดี๋ยวจะแย่นะครับ เอาให้มันเหลือสักห้าพันห้าแล้วก็อ้าวเบิ้ลมาแล้วครับผมอีกตัวหนึ่งอ้าวราชินีครับสี่ตัวติดเลยเว้ยวันนี้แถมมาง่ายทุกตัวเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเคลียร์เศษหนึ่งร้อย point ออกแล้วเราพอดีกว่านะฮะ โอเคครับจบได้ครับกำไร หกพัน point นะก็สำหรับใครนะครับ ที่สนใจและชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปวิดีโอนี้จะทำก็ประมาณเท่านั้นเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
สปอร์ตและกูอยากปีพีนี่กูมาเป็นแบดบอยเห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมเขามาเราเอาไว้น้องนักหนึ่งสับนกสุ่มเสาพังยักยังสาวสาวเรียกร้องก็ไปหาสักหนึ่งหรือทุกทีแฟนขัดยาวไปสักหนึ่ง
บางบางซื้อเพื่อได้ยี่สิบอร่อยแต่ยังไงเขาขายตังค์ให้สี่สิบ ไม่ถึงเลยไม่มีใครรอราคาแค่ยี่สิบญี่ปุ่นก็แบบจู่ใจไปเลยนุ่มบุกสี่สิบ